นี่ บ้านงานแต่งงาน
ไม่ใช่นะ นี่ก็ช่างนี่ไงเพราะว่า
ฮะ
ช่างว่า
ไหน
ไม่ใช่ช่างว่า ลงมาก็
งานเขาเหรอ
บอกว่า
เดี๋ยวช่างมา บอก บอกครับ
ไม่บอกไง
งานเนี่ยมา ลูกก็เดี๋ยวช่างมันก็มา เดี๋ยวช่างมันก็มาก็ญาติเขาญาติเดี๋ยวช่าง
ไม่บอกไม่
ผม ขับได้แต่ว่ายังไม่คล่องครับรถเกียร์ออโต้
เขา
อ๋อถูก
ปีเขาเอาเขาปีเขาเนี่ย
ครับ ทำสวยเลยนะ เขาปรับผิวทำพื้น หยกกระป๋อมทุเรียนสวย
ไหน
เนี่ยครับสวนนังเกียแหละ
ฮะ
สวนนังกี้เนี่ย
ใคร
สวน ของใครของบ้านไม่รู้บ้านยมดป่ะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าบ้านยมดป่ะ
หมดไหม
ยมดตั้งก่อนที่บวชอยู่ที่วัดนันยองที่ ลูกศิษย์หลวงพ่อ
หมดเลย
ครับ
ใครอยู่ผมนะ
ก็เห็นพวกยมดพวกยหนุ่มพวกเนี้ยเข้ามาทำอ่ะยหนุ่มลูกลุงสมอ่ะ
ไม่เห็นนะ
เขามาทำตัดหญ้าอะไรกันอยู่แต่ไม่รู้ว่าสวนของเขาหรือเปล่า
ไหน
ตรงนังกี้แหละ
คนของ ผมบ้านเนี่ย
ของบ้านนี่อ่ะ
ยินไหมล่ะนี่ ยินไหมยินเหรอ ยินยินอ่ะ ยินไหมล่ะ
เออไม่รู้จักอะครับ
ยินก็ ยินเนี่ยไหม ยินนะ เดี๋ยวกระถางเนี่ยเขาโกใจนะเห็นเราหายหายโก
เนี่ย <laughs> ทำทางหนุ่มสาวชาวพุทธเนี่ยแหละ
ทำเนี่ยเขาพูดเนี่ย
อ๋อ
โกใจเขาเราเนี่ยเขาเห็นเราหาย หายแล้ว
<laughs> หายไวกันนะ
อ้าวเห็นเราหาย
<laughs>
เขาบอกเรา
อ๋อ
หายเลยเห็นหายแล้วก็หายแล้วอ่ะตาม
อืม
หายก็
โกรธอยู่ดีหายเลยอะ
เขามือเขามือจับมือเขาทั้งหมดเขาลงเลยเขาเฉยเลยนี่ เขามองเขามองเขาจะทำมือออกอย่างเงี้ย เขาเฉยเลยเขาเฉยเลย
อืม
เขากลัวเลยว่า เห็นเราเนี่ย กลัวเขาไปได้เนอะ
<laughs>
มีวัดพระพุทธ นี่ เอามาพายขวดบอกว่าพายขวด
อืม
นี่ ขวดแปลกนะพายขวดด้วย
<laughs>
ขวดไม่ธรรมดา
เราไปทำไม่ใช่ชื่อเราอะ <laughs>
คนเกิดเกิดที่นี่ที่เกิดว่า
ครับ ครับ
เราที่ตายจะมาหามาทำบุญหน่อย ปักเขาที่กุ๊ก ปักเขาที่กุ๊กเนี่ยปักแค่นี้แค่นี้ปักแค่นี้แค่นี้คนทำได้ทุกไหนเดี๋ยวมีไหนจะมาก็เรียกว่า
อือฮึ
มาเสร็จของมาเลย มาแค่นี้เนี่ยเนี่ยเขาเรียกนะที่ไหนนะเนี่ย ปักเขาเรียกเนี่ย วัดเนี่ยปักเขาเรียกนะ เขาปักให้ที่เรียกอะไร หินก็มีหินก็ทำเขามีไก่หินนะเขาก็มี
ครับ
ไอ้หินไปเขาก็หินปักของก้อนต้นไม้ ปักของก้อน ไม้เป็นปักของก็เรียบร้อย
อ๋อวัดขอเรามาตัดไม้ทีหลัง
ก็เรียกไม่ ก็หนึ่งวันไปกุ้มวันกุ้มวันเขาให้เลย
อุตส่าห์เหลือเกินแน่
จัดอยากไม่มันจำโอ้มันอยากขึ้น มันจะคุ้มด้วย คุ้มเลยเอาเขา
ก็ต่อหลวงพ่อ
ฮะ
ก็ต่อเอา
ฮะ
ว่าต่อไม้เอา
ซ้อมมา
เอาไม้ยาวเลยเหรอ โอ้
ให้เรียกของคิดเนี่ยอยู่กัน
ไม้เอาไม้ทั้งต้นทั้งต้น
ผมเนี่ย ตัดมามันมีไม้ใช่ไหม ตัด ก้มเนี่ยขายผักมีโบ้อะไรมันขายทางนี้ผักนี้ไหมอ่ะ
อืม
เขาเองว่า
อืม
เขาไม่อ่ะเอาให้อ่ะ
อืม
ทางมันอ่ะ ไม่จำมาเนี่ย
อืม
เราทำหันมันได้ ราคาโอนแล้ว เนี่ยมีเชื้อร้านเนี่ยมีเดียวว่าใครวะ ขอเขามีบุญ มาถามว่ามีถึงกินหนึ่งกินสองกินสามกันเลย
อืม
ไม่ถูกเลยนี่
ครับ
เออเยอะ เริ่มจับอยู่ไอ้น่ะแต่การลงตามจับเนี่ย
ครับ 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 ถนนมันเรียบเลยหลวงพ่อ ฮะ
มาเนี่ย รถมาเนี่ย
คันเนี้ยละ ก็ถูกครับ ก่อนมาถูกต้นประดู่ให้หลวงพ่อไง ถูกต้นประดู่ให้หลวงพ่อไง ที่เอาไว้ในสวนยางไง
เนี่ย
ครับ ก็เอาคันเนี้ยมาถูก
มาเลย
ก็ใช้หลอกเอาครับ หลอกผีเสื้อ
แกที่ถูกรู้แล้วแกไป
ครับ
ไม้มาเลย
ครับ ยกหิ้วให้ลอยแล้วถอยรถยนต์เสียบเอาครับ
แต่ละที่มา
ฮะ
ที่มา
เวลาทิ้งอะละ
พยายามมา
ก็ยกพอไปจอดแถวยางแล้วก็เอาหลอกมาข่อมไว้อีก แล้วก็ยกอีก แล้วก็เดินหน้าออก
ตัดเลย
ครับ คนเดียวทำได้ ตรงนี้มันจุดอับครับ มองไม่ค่อยเห็นรถ เดี๋ยวต้องรอช่วงหน่อย อ๋อ มีแสง ยัง ครับ ยังหลวงพ่อ รถมานะงะ เราจะไปยังไง รถเขาขวางไว้นะ เนี่ยรถใหญ่มาเต็มเลย มันขวางอยู่ครับ เข้าไปเสียบไม่ได้ ครับ ไว้ศาลาที่เป็นห้องกระจกแล้วครับ ไว้ศาลาที่เป็นห้องกระจกแล้วครับ